วันนี้ฉันแต่งชุดผ้าไหมจะพาไปดูกีฬาตำบลแถวหมู่บ้านน่ะ ที่สำคัญคือเขาเดินพาเหรด เอารถพ่อฉันมาแห่ค่ะ
รถมีตั้งเยอะตั้งแยะ มันเท่บ่ รถพ่อฉันมันเท่บ่
เริ่มจากวันแรกๆ เลยค่ะ อย่างกับดำนาเป็นโจ๊ก
เละ
รถขี่ไม่ได้ คนเดินก็จะล้ม มือหนึ่งถือร่ม รองเท้าก็ใส่บูทมาเลยเด้อ สู้ก็สู้มาดูอยู่ แต่ว่าแพ้ทุกรายการเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไร ร้านค้าแถวนี้ก็ไม่คึกคักมากเด้อ ฉันมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวมีอยู่ร้านเดียวเนี่ย แล้วตลอดเวลาที่มาดูกีฬาก็คือ FC เยอะแยะไปหมด FC เด็กน้อยฉันมาทีมาเป็น 10 ฉันกลัวเด้อ แบบวันสุดท้ายเขาก็จะเดินพาเหรดอย่างนี้เนาะ ฉันก็ไม่ได้จะเดินกับเขาด้วย แต่ว่าฉันอยากสวย ฉันก็สู้อุตส่าห์ตื่น 7 โมงนะคะ มาใส่ชุดไทย ใส่ร่วมสมัยกับกางเกงยีนอย่างเงี้ยเด้อ ข้างในเป็นเกาะอกผ้าไหม ไม่อยากให้ดูโป๊มากก็เลยคาดไหล่ด้วยผ้าไหมสีขาว
นี่แหละ
เพื่อจะมาดูรถพ่อฉันเขาเอามาแห่วันนี้ ติ๊กต็อกเกอร์ใหญ่แม่ฉันตื่นตั้งแต่ตี 5 มาแต่งหน้าตัวเอง ขบวนพาเหรดเขาก็ได้อยู่นะคะ แต่อาจจะไม่ตื่นตาตื่นใจเท่าในเมืองนะ เพราะว่าตำบลเล็กๆ มันอาจจะดูไม่ค่อยทันสมัยอะ เพราะมีแต่คนอายุเท่าแม่ฉันนะเกือบ 60 นี่ขอเข้าไปถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ สวยๆ และฉันกลัวอยู่อย่างเดียว กลัวรถพ่อฉันติดสนามเขาเด้อ หมู่บ้านฉันเขาไม่ค่อยได้รางวัลหรอกเด้อ แต่ว่าเขามาเน้นสร้างตำนานเด้อ เอาจริงหมู่บ้านฉันวัยรุ่นน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ให้เขาสนุกไป ไม่ชนะไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าสนุกมาก ตื่นตั้งแต่ตี 5 แม่ฉันบอกคิดเยอะจนนอนไม่หลับนะคะ กลัวเต้นแอโรบิกผิดท่า นี่ก็คือเบื้องหลังการใส่ชุดไทยของฉันนะคะ เพราะว่าฉันไปดูกีฬาตำบลมา